สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของ Alison Hargreaves ใน K2 เรื่องราวของเธอถือว่ามีความพิเศษ เธอเสียชีวิตพร้อมกับนักปีนเขาชายห้าคน ซึ่งพวกเขาตัดสินใจที่จะปีนเขาต่อไปในขณะที่นักปีนเขาคนอื่นๆ ต่างพากันหันหลังกลับ เพราะอะไร ทำไมพวกเขาจึงตัดสินใจเช่นนั้น การหาคำตอบสำหรับการตัดสินใจของพวกเขาไม่ใช่เรื่องง่ายๆ โดยเฉพาะสำหรับพวกเราที่เลือกใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเช่นนี้ Alison Hargreaves นักปีนเขาหญิงชาวอังกฤษวัย สามสิบสาม ปี เธอเสียชีวิตขณะปีนยอดเขา K2 พายุที่รุนแรงได้ฆ่าชีวิตของเธอ พร้อมด้วยนักปีนเขาทั้งหมด เจ็ด คน เธอเป็นนักปีนเขาที่มีความโดดเด่นมาตั้งแต่วัยรุ่น โดยเธอได้ปีนสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์เพียงลำพังโดยไม่มีถังออกซิเจน หรือแม้แต่ผู้นำทางอย่างชาวเชอร์ปา และเธอก็พยายามทำเช่นเดียวกันกับยอดเขา K2 แต่ก็ต้องมาจบชีวิตลงด้วยวัยเพียง สามสิบสาม ปี และจากเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดข้อโต้เถียงที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ Alison Hargreaves และจิมบัลลาร์ด สามีของเธอเป็นหนี้ก้อนโตจากการที่เขานำร้านขายอุปกรณ์ปีนเขาที่ครอบครัวมีนำไปกู้เพื่อนำทุนมาใช้ในการเดินทางของเอลิสันครั้งก่อน นั่นทำให้บ้านของพวกเขาถูกธนาคารยึดคืน Alison Hargreaves เธอเพิ่งเริ่มต้นอาชีพนักปีนเขามืออาชีพ ในตอนนี้เธอกลายเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียว เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับเธอในฐานะนักปีนเขามืออาชีพหญิงต้นๆของสหราชอาณาจักร เธอจึงเริ่มปฏิบัติภารกิจเพื่อปีนภูเขาที่สูงที่สุด สาม แห่งของโลก ได้แก่ เอเวอเรสต์ K2 และคังเซนจุงกา ในปีเดียว มันเป็นความสำเร็จที่ไม่เคยมีมาก่อน ในเดือนพฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เธอปีนเดี่ยวขึ้นสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ โดยไม่ได้รับการสนับสนุนจากใคร เธอใช้เส้นทางฝั่งทิศเหนือที่มีความสูงชันของภูเขา มันเป็นความสำเร็จที่น่าประทับใจมากสำหรับเธอ และในอีกหนึ่งเดือนต่อมา เธออยู่ในปากีสถานเพื่อทำภารกิจที่สอง นั่นก็คือการขึ้นสู่ยอดเขา K2 เธอเข้าร่วมกับทีมชาวอเมริกัน แต่เช่นเดิม เธอปีนเดี่ยว และยังคงไม่ได้รับการสนับสนุนจากใคร และการปีนของเธอไม่ต้องใช้ออกซิเจนเสริม ตลอดการเดินทาง เธอต้องพบกับสภาพอากาศที่เลวร้าย แต่มันก็เป็นเรื่องปกติของ K2 ในวันที่ หก สิงหาคม พวกเขาได้พยายามปีนขึ้นสู่ยอดเขา K ทู หลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้าย นักปีนเขาหลายคนตัดสินใจเก็บข้าวของกลับลงมาจากยอดเขา แต่เอลิสันและหัวหน้าทีมของเธอตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ และพยายามปีนขึ้นสู่ยอดเขา K ทู อีกครั้ง แม้ว่าในเวลานี้เบสแคมป์จะถูกทิ้งร้างเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ยังมีนักปีนเขาจำนวนหนึ่งจากทีมอื่นๆ ที่ยังคงพยายามไปต่อ พวกเขาออกเดินทางในวันที่ เก้า สิงหาคม และเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงยังแคมป์สาม เขาก็พบว่ามันถูกหิมะถล่มทับ จนแทบมองไม่เห็น ใน K ทู ไม่มีสถานที่ที่ปลอดภัยในการตั้งแคมป์สำหรับนักปีนเขา ทุกที่เสี่ยงต่อการถูกหิมะถล่มใส่ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ K ทู เป็นภูเขาที่อันตรายมาก พวกเขาใช้เวลาราวๆหนึ่งชั่วโมงในการค้นหาเต็นท์ จากนั้นก็เดินทางต่อไปยังแคมป์สี่ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม อากาศค่อนข้างดี ซึ่งเหมาะแก่การออกเดินทาง แต่ทุกคนต่างเหนื่อยล้าจากการเดินทางก่อนหน้านั้น นั่นทำให้พวกนักปีนเขา รวมทั้งเอลิสัน ต่างตัดสินใจว่าจะใช้เวลาทั้งวันในการพักผ่อนอยู่ในแคมป์ พวกเขาออกเดินทางจากแคมป์สี่ ในวันที่ สิบสาม สิงหาคม เพื่อมุ่งหน้าสู่ยอดเขา ในบรรดานักปีนเขาเหล่านี้คือ ปีเตอร์ ฮิลลารี บุตรชายของเอสมัน ฮิลลารี ชายคนแรกที่ปีนเอเวอเรสต์ ปีเตอร์ เขาตัดสินใจลงจากยอดเขา โดยให้เหตุผลว่า อากาศหนาวเกินไป และเขาไม่ชอบสภาพอากาศ นั่นก็คือการตัดสินใจที่ชาญฉลาด เพราะพายุแอนติไซโคลนที่ทรงพลังกำลังใกล้เข้ามา พายุพัดเข้ามาทางด้านเหนือของภูเขาจีน เวลาห้าโมงเย็น ปีเตอร์พบว่าเขาต้องต่อสู้กับลมพายุที่พัดแรงด้วยความเร็ว แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง เพื่อพาตัวเองลงไปยังจุดหมาย พายุมาถึงยังโบสปีคที่อยู่ต่ำจาก K ทู ราวๆ ห้าร้อย เมตร นักปีนเขาหลายคนที่กลับลงมาจากยอดเขา มองไปยังยอดเขา K ทู อย่างสยดสยอง และพวกเขาต่างรู้ดีว่ายังมีนักปีนเขาอีกจำนวนหนึ่งที่ยังคงติดอยู่บนนั้น นักปีนเขาหกคน รวมถึงเอลิสัน ซึ่งอยู่บนยอดเขา K ทู เริ่มถึงยอดเขาในเวลา หกโมงเย็น สภาพอากาศในขณะนั้นยังคงแจ่มใส และพวกเขาไม่รู้ถึงหายนะที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาหาพวกเขา หลังจากที่พวกเขาลงมาจากยอดเขา K ทู ได้ไม่ไกลนัก ก็ต้องพบกับพายุที่บ้าคลั่ง และพวกเขาไม่มีที่หลบภัย นั่นทำให้นักปีนเขาถูกพายุพัดตกจากยอดเขาไปคนละทิศละทาง พวกเขาไม่มีวิทยุให้ติดต่อฐาน และไม่มีใครพบศพของพวกเขา มีเพียงเจฟเฟรสเท่านั้นที่สามารถหลุดพ้นจากพายุที่เลวร้ายในครั้งนั้นมาได้ แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็ต้องมาจบชีวิตลงที่แคมป์สอง จากความหนาวและความเหนื่อยล้า นักปีนเขาจากเบสแคมป์เขาสามารถมองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้จากกล้องส่องทางไกล พวกเขานั่งมองเพื่อนนักปีนเขาของพวกเขาหลายคน ถูกพายุพัดปลิวไปคนละทิศละทาง เพื่อนร่วมทีมของนักปีนเขาบางคน รอพวกเขาอยู่ในแคมป์สี่ตลอดทั้งวันในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม แต่เมื่อพวกเขาเห็นว่าไม่มีเพื่อนของพวกเขาคนไหน กลับลงมาพวกเขาก็ตัดสินใจลงจากแคมป์สี่ ที่ไหนสักแห่งหลายพันเมตรใต้ยอดเขา K ทู พวกเขาพบรองเท้าบูท ซึ่งพวกเขารู้ได้ทันทีว่านั่นเป็นรองเท้าบูทของเอลิสัน พวกเขามองไปรอบๆ ก็พบกับร่างที่สวมชุดสีเขียวโดดเด่นของเธอ นอนอยู่ในจุดที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ และพวกเขาเหนื่อยล้าเกินไปที่จะกู้ร่างของเธอกลับลงมาได้ พวกเขาตัดสินใจทิ้งร่างของนักปีนเขาหญิงที่ยิ่งใหญ่แห่งราชอาณาจักร อยู่กลางหุบเขาเช่นนั้น Alison Hargreaves อายุ สามสิบสาม ปี เธอทิ้งลูกสาววัยเพียง สี่ ขวบ และลูกชายวัย หก ขวบไว้ข้างหลัง และในอีก ยี่สิบสี่ ปีต่อมา ลูกชายของเธอก็ได้จบชีวิตลงบนยอดเขานังกาบาบัต ที่อยู่ห่างออกไปเพียง หนึ่งร้อย ไมล์ หลังจากการจากไปของเธอ หลายคนได้กล่าวหาว่า เธอคือสาเหตุที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ ด้วยความมั่นใจในตัวเองของเธอ และความเห็นแก่ตัวที่จะได้รับการสนับสนุน เพียงเพื่อช่วยให้ครอบครัวของเธอมีรายได้มากขึ้น หลายคนพากันเจาะลึกถึงปัญหาการเงินของครอบครัวของเธอ และนั่นคือข้อกล่าวหาที่มีการถกเถียงกันอยู่ระยะหนึ่ง อย่างไรก็ตาม นักปีนเขาต่างพากันจดจำ Alison Hargreaves ในฐานะนักปีนเขาหญิงที่ประสบความสำเร็จ และเธอยังเป็นผู้นำในการสร้างแรงบันดาลใจตามทัศนคติของเธอที่ว่า อยู่อย่างเสือหนึ่งวัน ดีกว่าอยู่อย่างแกะพันปี